สวัสดีเย็นวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ครับทุกคน กาแฟแก้วเช้าหมดไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้ผมเดาว่าหลายคนน่าจะเปลี่ยนเป็นโหมดชานม ชาเขียว ชานมโกโก้ นั่งจิบไป ดูกราฟไป เครียดไป วนลูปเดิมของเม่าปีกอ่อนทุกวันจันทร์กันอยู่แน่ ๆ เลยนะครับ บรรยากาศในไทยวันนี้หลายพื้นที่ยังเจอฝนสลับแดด น้ำท่วมขังบางจุด การเดินทาง การค้าขายก็สะดุดเป็นช่วง ๆ ขณะที่ค่าครองชีพยังแอบขยับขึ้นเงียบ ๆ แต่รายได้คนส่วนใหญ่ยังวิ่งไม่ทัน สภาพแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ “การรักษาเงินต้น” สำคัญไม่แพ้ “การหาจังหวะทำกำไร” เลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mr. tooN ย่อโลกการลงทุน จันทร์ฟันธงเวอร์ชั่นเย็นในห้องคิดใหญ่ Mr. tooN Trader นะครับ เย็นนี้เรามาคุยกันว่า คืนนี้พรุ่งนี้ตลาดน่าเสี่ยง หรือควรถอยดี โดยจะมองทั้งโลก หุ้น คริปโต และตลาดไทยไปพร้อม ๆ กัน ก่อนเริ่มคุย ขอวาง บอร์ดราคาค่ำนี้ แบบย่อๆ ให้เพื่อนๆ เม่าปีกอ่อนเห็นภาพกันก่อนนะครับ เอาราคาล่าสุดเทียบกับวันก่อนคร่าวๆ แบบนี้เลย BTC แถวๆ 86,310 ปรับขึ้นราว 0.2% ทองอยู่แถวๆ 4,084.5 ขยับบวกประมาณ 0.3% น้ำมัน WTI แถว 60.1 บวกประมาณ 0.5% ฝั่ง S&P 500 แถว 6,603 บวก 1% เซ็ตบ้านเราเองปิดแถว 1,257 บวกบางๆ ราวๆ 0.2%ครับ ภาพรวมตอนนี้เลยออกโทน risk-on เบาๆ จากฝั่งหุ้นโลก แต่ฝั่งคริปโตยังให้ feel พักฐานหลังโดนทุบหนัก คนที่เล่นฟิวเจอร์หรือ leverage เลยต้องเดินแบบระวังเท้าเป็นพิเศษครับ เย็นนี้ผมไม่ได้มานั่งคุยคนเดียวแน่นอนครับ อยู่กับผมคือดร.พีทมาโคร ผู้เชี่ยวชาญสายเศรษฐกิจภาพใหญ่ หุ้น ทอง และเจ้าของมุมมองทฤษฎีคนส่วนน้อยในตลาด เดี๋ยวเรามาชวนคุยให้เม่าปีกอ่อนฟังกันแบบเข้าใจง่าย ๆ เลย สวัสดีครับ ดร.พีท
สวัสดี Mr. tooN สวัสดีเพื่อนๆ ที่ฟังอยู่ทุกคนครับ เย็นวันจันทร์แบบนี้ เชื่อว่าหลายคนกำลังมองกราฟ แล้วถามตัวเองว่าคืนนี้ต้องเข้าไหม หรือถอยก่อนดี ภาพใหญ่ของโลกตอนนี้ ถ้าพูดแบบง่ายๆ คือมันเป็นโหมด risk on เบาๆ จริงอย่างที่ Mr. tooN ว่า หุ้นโลกส่วนใหญ่เขียว เพราะตลาดเริ่มเชื่อกันมากขึ้นว่ามีโอกาสเห็นเฟดลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม แต่เบื้องหลังรอบนี้ไม่ได้โล่งนะครับ ยังมีตัวเลขใหญ่ ๆ ที่รอออกทั้งสัปดาห์ ทั้งดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค รายงาน Beige Book ตัวเลข GDP และ PCE ที่เฟดจับตา ถ้าเลขออกมาผิดโทนเมื่อไหร่ อารมณ์จาก Risk On สามารถกลายเป็น Risk Off ได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นภาพใหญ่ตอนนี้คือ เริ่มมีคนกล้าเปิดเพลงในปาร์ตี้แล้ว แต่ยังไม่มีใครเต้นสุดเหวี่ยง มากกว่าจะเป็นโหมดบ้าพลังครับ มองในมุมคนเทรดผมว่าเม่าปีกอ่อนหลายคนน่าจะสงสัยว่า งั้นตอนนี้คือจังหวะเข้าไปลุยกับเขาเลย หรือยังต้องรอครับ เพราะเห็นบรรยากาศ risk on แล้วกลัวตกรถ แต่อีกใจก็กลัวว่าตลาดจะกลับลำแบบสายฟ้าแลบ ดรพีทมองยังไงครับ ภาพรวมผมให้เป็นโหมดรับเชิงรุก คือไม่ต้องปิดจอหนีตลาด แต่ก็ไม่ใช่จังหวะเปิดสุดไม้ ถ้าจะเสี่ยงเราเสี่ยงได้ แต่ต้องรู้ตัวว่าเสี่ยงในสนามที่ยังมีหลุมบ่อข้อมูลเศรษฐกิจอยู่ข้างหน้า จุดสำคัญคือ position size กับจุดตัดขาดทุนต้องชัดก่อน ไม่ใช่เข้าเพราะกลัวตกรถ แล้วถ้าซูมลงมาในชีวิตเม่าปีกอ่อน คนมีหนี้ธุรกิจเล็ก พวกเราจะโดนผลกระทบจากบรรยากาศแบบนี้ยังไงบ้างครับ ในเมื่อเศรษฐกิจจริงก็ยังเหนื่อย แต่ตลาดการเงินเริ่มเขียวนิดๆแบบนี้ คนตัวเล็กจะโดน 2 แรงครับ แรงแรกคือ ค่าครองชีพจริงที่ยังสูงอยู่ รายได้ยังไม่ได้เร่งตาม แรงที่ 2 คือแรงดึงจากกราฟที่ชวนให้เราไปเสี่ยงเพิ่มให้หวังชดเชยความเหนื่อยในชีวิตจริง ถ้าจัดการไม่ดีช่วงที่ตลาดดูเหมือนจะเริ่มดีขึ้นนี่แหละ ที่ทำให้พอร์ตเสียหายหนัก เพราะว่าเรามักจะเพิ่มเลเวลเลตในวันที่รู้สึกว่าต้องรีบเอาคืน ผมเลยอยากให้คิดว่าถ้าชีวิตจริงยังตึง ทั้งหนี้และกระแสเงินสด เราอาจจะให้ priority กับการรักษาเงินต้นในพอร์ตมากกว่า การวิ่งไปหาจุดพลิกชีวิตแบบรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงที่ตัวเลขเศรษฐกิจยังทำให้ตลาดกลับลำได้ทุกเมื่อแบบนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเราไล่ทีละสนามนะครับ เริ่มจากกลุ่มแรกสายเทรดดัชนีต่างประเทศ ไม่ว่าจะ S&P 500 NASDAQ พวกนี้เห็นเขียวๆ แล้วมือไม้มักจะสั่น อยากกดออเดอร์ ดรพีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าโหมดตอนนี้คนเล่นแบบไหน กลุ่มเทรดดัชนีต่างประเทศ ตอนนี้อารมณ์คือ risk on เบาๆ จากความหวังเรื่องเฟดลดดอกเบี้ย แต่ยังมีตัวเลขใหญ่ๆ รออยู่ทั้งสัปดาห์ ถ้าจะเข้าเทรดคืนนี้ ผมแนะนำให้คิดแบบ รับเชิงรุกจริง ๆ คือ 1. เน้นหาจังหวะเข้าตอนย่อมากกว่าการไล่ breakout บนยอดกราฟ 2. ใช้ขนาดไม้เล็กกว่าปกติ เช่น 30-50%ของล็อตที่เคยใช้ตอนตลาดนิ่ง 3. ตั้ง stop loss ให้ชัดก่อนคิดถึงกำไรเสมอ พูดง่ายๆ คือคืนนี้เทรดได้ แต่ให้คิดเป็นโหมดทดลองรับจังหวะ ไม่ใช่โหมดไล่สุดแรงครับ ฟังแล้วก็ใจชื้นขึ้นหน่อยนะครับ ยังเล่นได้แต่ไม่บ้าพลัง ทีนี้มาฝั่งที่หลายคนเจ็บกันหนักรอบก่อนอย่าง BTC กันบ้างครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นทำ all time high ใหม่แล้วก็โดนทุบลงมาแรง ตอนนี้ยืนแถวแถว86,000 แบบนี้ เม่าปีกอ่อนสาย future leverage ควรคิดยังไงต่อดีครับ ฝั่งคริปโต โดยเฉพาะ BTC ถ้าดูโครงสร้างใหญ่ ๆ ตอนนี้คือ ขาลงพักฐานหลังทำยอดใหม่มากกว่าจะเป็นขาขึ้นต่อเนื่อง เราเพิ่งเห็นราคาหล่นลงมาจากโซน120,000กว่าๆลงมาราว1ใน 3 ของมูลค่าภายในเวลาไม่นาน จิตวิทยาตลาดเลยอยู่ในโหมด สงสัยและระแวงมากกว่าลุยต่อ ปัจจัยอย่าง ETF ไหลออก สภาพคล่อง stable coin หด และเลเวลเลทที่โดนเคลียร์ไปเยอะทำให้การ rebound คืนนี้พรุ่งนี้ ถึงจะเด้งได้ แต่มีโอกาสเป็นแค่เด้งในเทรนด์พักฐาน ไม่ใช่จุดกลับตัวใหญ่ ถ้าใครจะลองต้องยอมรับก่อนเลยว่ากำลังเล่นเด้งในขาลง ส่วนใครอยาก short ก็ต้องระวังเด้งแรงๆ จากข่าวเฟดหรือข้อมูลเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน ถ้าพูดในกรอบความคิดทฤษฎีคนส่วนน้อย คนที่ขยับราคารอบใหญ่จริง ๆ มักจะเป็นกลุ่มที่เข้าใจเกมลึกและมีของในมือเยอะ ตอนนี้กลุ่มนั้นหลายรายเขาเก็บกำไรและลดเลเวลเลตไปก่อนหน้าแล้ว เม่าปีกอ่อนที่เพิ่งเข้ารอบปลายๆเลยต้องระวังเป็นพิเศษครับ ถ้าผมแปลเป็นภาษาคนเทรดนะครับ BTC ตอนนี้คือโหมดเทรดสั้นตามกรอบ รับเสี่ยงเล็กๆ ได้ แต่ไม่ใช่เวลาไปสะสมเลเวลเลตหนาๆนะครับ ใครจะเข้าควรคิดว่าตัวเองกำลังเล่นในสนามคนส่วนน้อยระดับโปรเขาทิ้งเวทีไว้ให้เราแล้ว ไม่ใช่สนามแจกเงินรอบใหม่แล้วนะครับ แล้วฝั่งตลาดไทยบ้านเรา SET 50 Futures พรุ่งนี้เช้า เพื่อนๆ หลายคนน่าจะลังเลเหมือนกัน วันนี้เซ็ตปิดเขียวบางๆ แต่ทั้งเดือนนี้โดนทุบไม่เบา ดรพีทมองยังไงครับ ตลาดไทยวันนี้บวกบางๆ แถว 0.2%แต่ถ้ามองภาพสัปดาห์และภาพเดือน เรายังอยู่ในโหมดเด้งในเทรนลงมากกว่าจะเป็นสัญญาณกลับตัวชัดเจน ต่างชาติยังลังเล พร้อมจะไหลเข้าไหลออกตามข่าวนโยบายและตัวเลขทั้งในและนอกประเทศ หลายโบรกมองกรอบเซ็ตช่วงนี้ไว้ประมาณแนวรับแถว 1,230 ถึง 1,215 และแนวต้านแถว 1,265 ถึง 1,285 หมายความว่าจากระดับปัจจุบันมันยังขึ้นลงได้อีกพอสมควร ใครจะเล่น SET 50 Future คืนนี้เพื่อลุ้นพรุ่งนี้เช้า ต้องเข้าใจว่าเรากำลังเล่นในตลาดที่จังหวะเด้งในขาลง ไม่ใช่ตลาดกระทิงรอบใหม่ ถ้าคืนนี้ตลาดโลกเขียวต่อแต่เซ็ตไปติดแนวต้านเดิมๆ ผมจะมองเป็นจังหวะขายลดเสี่ยงบนดอยย่อยๆ มากกว่าการเปิด long หนักหวัง rebound ไกล แต่ถ้าคืนนี้ตลาดโลกเริ่มแผ่ว ไทยอาจจะเปิดเช้ามาด้วยอารมณ์กังวลอีกรอบแบบนั้น คือโหมดรอรับข้างล่างด้วยไซส์เล็ก ไม่ใช่ไล่ short หนักกลางทางครับ ผมชอบคำว่าไม่ใช่เวลาไล่ short หนักกลางทางนี่แหละครับ หลายคนชอบเข้าตอนกลางทางเพราะรู้สึกว่าตลาดกำลังวิ่ง และสุดท้ายโดนเด้งสวนเอาแบบหลับไม่ลง ทีนี้ขอเปลี่ยนมุมไปเป็นเรื่อง mindset หน่อยครับดรพีทเคยคุยกันเรื่องอนิจจังในตลาด ผมว่าเข้ากับบรรยากาศวันนี้มาก เพราะว่าตลาดเพิ่ง crash ลงแรง แล้วเด้งขึ้นมานิดเดียว คนก็เลยลังเลว่าจะเชื่อชุดข้อมูลไหน ใช่ครับ ถ้าใช้กรอบคิดแบบพูดง่าย ๆ เลย ตลาดที่เพิ่งลงแรงแล้วเด้งขึ้นมานิดหน่อย มันยังไม่ใช่ความจริงชุดใหม่ มันคือกระบวนการเปลี่ยนผ่าน ถ้าเราไปยึดว่าราคาเด้งแล้วต้องกลับตัวขึ้นต่อแน่ ๆ แล้วใส่เลเวลเลตหนาๆ เรากำลังเอาอัตราไปผูกกับกราฟอย่างแรง ผมอยากเปลี่ยนจากคำว่าต้องเอาคืนให้ได้คืนนี้ เป็นขอดูให้ชัดอีกสัก 1-2 แท่งใหญ่ แล้วค่อยตัดสินใจ การเว้นเทรด1คืน โดยเฉพาะคืนที่ volatility สูง และมีข่าวแน่นทั้งสัปดาห์ บางที ช่วยรักษาเงินต้นได้มากกว่าการเข้าไปวัดดวงครับ ผมว่าเม่าปีกอ่อนหลายคนโดนกับดักอีกอย่างคืนนี้แน่ ๆ ก็คือ เข้าเทรดเพราะกลัวตกรถ ไม่ใช่เข้าเพราะแผนสั่งให้เข้า ถ้ากราฟวิ่งแล้วเรารีบเปิดออเดอร์โดยไม่มีจุดตัดขาดทุนชัดเจนแปลว่าเรากำลังเทรดด้วยอารมณ์ล้วนๆ ไม่ใช่ด้วยระบบ ไม่ว่าคืนนี้จะเลือกเสี่ยงหรือจะถอย ข้อห้ามหนึ่งข้อของผมคือ ห้ามเข้าโดยไม่มีแผนออกครับ งั้นเดี๋ยวผมขอสรุปกรอบคิดคืนนี้สั้น ๆ 3 ข้อนะครับ 1. ตลาดโลกตอนนี้โหมด risk on เบาๆ แต่ยังเต็มไปด้วยตัวเลขเศรษฐกิจที่ทำให้กลับลำได้เร็ว อย่าเข้าไปแบบ all in 2. BTC และสินทรัพย์ที่เพิ่งโดนทุบแรง ต่อให้เด้งได้ ก็ยังมีโอกาสเป็นแค่เด้งในขาลงสำหรับสายฟิวเจอร์หรือเลเวอเรจให้เล่นสั้นไซส์เล็กเป็นหลักครับ 3. สุดท้ายอยากให้ทุกคนกลับไปดูชีวิตจริงตัวเองก่อน ว่ารับความผันผวนได้แค่ไหนหนี้การงาน ครอบครัว พร้อมให้เรารับความเสี่ยงจริง ๆ หรือยัง แล้วค่อยตัดสินใจว่าคืนนี้เสี่ยงแบบมีสติ หรือถอยไปดูกราฟเฉยๆดีกว่าครับ ผมขอทิ้งท้ายเป็น checklist สั้นๆก่อนเทรดคืนนี้นะครับ 1. ถามตัวเองก่อนว่าเข้าเพราะอะไร เพราะระบบบอกหรือเพราะกลัวตกรถ 2. รู้จุดตายของพอร์ตตัวเองไหมว่า ขาดทุนเท่าไหร่แล้วจะเริ่มกระทบชีวิตจริง 3. ลดไซส์ลงจากที่คิดไว้สัก 30-50%ในช่วงที่ข่าวแน่นและตลาดกลับลำง่ายแบบนี้ ถ้าผ่าน 3 ข้อนี้ไปได้ ค่อยคิดเรื่องจะกำไรเท่าไหร่ทีหลังครับ สุดท้ายนี้ขออ่าน disclaimer ประจำรายการห้องคิดใหญ่ Mr. TooN Trader ก่อนปิดตอนเย็นนี้นะครับ ข้อความทั้งหมดนี้เป็นมุมมองส่วนตัวเพื่อใช้ประกอบการศึกษา และพัฒนากรอบคิดการลงทุนเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนเฉพาะบุคคล การลงทุนและการเทรด โดยเฉพาะฟิวเจอร์สหรือ leverage มีความเสี่ยงสูง อาจขาดทุนได้มากกว่าทุน ผู้ฟังต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และรับผิดชอบการตัดสินใจรวมถึงผลลัพธ์ด้วยตนเองนะครับ ขอบคุณดรพีทที่มานั่งคุยกันยาวๆในเย็นวันจันทร์แบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆเม่าปีกอ่อนทุกคนที่ฟังมาจนจบ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าในห้องคิดใหญ่ Mr. TooN Trader คืนนี้ใครจะเสี่ยงหรือจะถอย ก็ขอให้รักษาเงินต้น และรักษาหัวใจตัวเอง ให้รอดไปพร้อมๆ กันนะครับ สวัสดีครับ